ขวด Botulinum Toxin ที่มาเนี่ยแต่แนะนำว่าวิธีดูของแท้ของเทียมเนี่ยมาดูดูยังไงนะครับ สวัสดีครับนายแพทย์กรวัฒน์เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Beauty Clinic นะครับ ก็วันนี้ก็มีหัวข้อที่น่าสนใจอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ถามมา inbox พอสมควรนะครับ เรื่องของ Botulinum Toxin นะครับหรือชาวบ้านเขาเรียกว่า Botox นะครับคือ Botox เนี่ยมันเป็น เขาเรียกเป็นชื่อทางการค้าของบริษัทยานะแต่ผมขออนุญาตเรียกเป็นชื่อรวมๆกันว่า Botulinum Toxin นะครับ <coughs> ในตลาดนี้ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับเนาะ ก็ พอดีสิ่งที่ inbox เข้ามาถามกันเนี่ยก็คือ คนไข้ถามเรื่องราคานะครับว่าทำไมมันแต่ละที่มันแตกราคามันแตกต่างกันมากๆมากมายเหลือเกินนะครับ <coughs> ขออนุญาตตัดยี่ห้อของอเมริกาออกนะครับทีนี้เอายี่ห้อของประเทศในเอเชียแล้วกันนะครับของเกาหลีนะครับยี่ห้อเดียวกันเนี่ย <coughs> ทำไมราคามันต่างกันเยอะมากนะครับเยอะจนบางทีเนี่ยต่อให้สถานพยาบาลหรือคลินิกซื้อเนี่ยก็ยังไม่สามารถซื้อในราคาต้นทุนถูกได้เท่าที่เขาขายเลยนะครับเนาะ ก็ <coughs> เป็นห่วงเรื่อง ความเขาเรียกอะไร ปลอดภัยของผู้บริโภคซะมากกว่าเลยอยากมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับก็จะ clarify เรื่อง Product ที่เป็นของแท้ กับ <coughs> ของปลอมว่าต่างกันยังไงนะครับโดยในที่นี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่พูดถึง ยี่ห้อของยี่ห้อของประเทศเกาหลีนะครับเนาะก็พวกเราคงต้องไปทำการบ้านต่อกันเองแต่ว่าจะจะแนะนำว่าวิธีดูของแท้ของเทียมเนี่ยมาดูดูยังไงนะครับแล้วก็ต่อให้เป็นของแท้ แล้วหิ้วเข้ามาเนี่ย <coughs> ปลอดภัยหรือเปล่ามาดูกันดังนี้นะครับขั้นแรกคือ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเจริญนะครับเนาะ ขวด Botulinum Toxin ที่มาเนี่ยของยี่ห้อเกาหลีเนี่ยก็จะมีหลายๆขนาด นะครับหลายๆขนาดหมายถึงว่าจำนวน unit ใช่ไหมกี่ unit ใช่ไหมครับเช่นอาจจะห้าสิบ unit อาจจะหนึ่งร้อย unit อาจจะสองร้อย unit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธี confirm กับบริษัทแม่เนี่ยก็คือว่า ข้างกล่องมันจะมีแถบให้เราขูด นะครับนะงั้นขั้นที่หนึ่งคือ ต่อหน้าเรานะครับที่สถานพยาบาลเนี่ยจะต้องขูด ขวดให้เรา นะครับขั้นตอนที่สองก็คือเราเอามือถือของเรานะครับ สแกน คิว อาร์ code ที่ได้จากข้างขวดนะครับขั้นตอนที่สามเนี่ยก็จะเกิดการแสดงผลออกมาในมือถือของเราว่า Product ตัวที่เราขูดเนี่ยนะครับ <coughs> มัน เเป็นของแท้จริงหรือเปล่านะครับเนาะก็ถ้ามันขึ้นว่าเป็นของแท้จริงเนี่ยก็คนไข้ก็จะสบายใจในการฉีดได้นะครับท่านี้ยังไม่จบนะครับคนไทยเนี่ยสุดยอดของการพลิกแพลงนะครับเหตุผลเพราะว่า อย่างขวด unit ได้น้อยเช่นห้าสิบ unit กับขวดสองร้อย unit เนี่ย ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยนะครับเขาก็ให้โอกาสในการสแกนไม่เท่ากันอย่างเช่นถ้าขวดสองร้อย สองร้อย unit เนี่ย เขาให้สแกนซ้ำได้เนี่ยประมาณสักสี่ครั้ง นะครับให้เนี่ยเพราะว่าบางทีสองร้อย unit เนี่ยเราแบ่งฉีดสี่ครั้งไงครับเนาะงั้นขวดเดิมเราก็มาสามารถสแกนได้แต่ก็มี ไม่ทราบว่าที่ที่ไหนนะครับหรืออาจจะเป็นแค่ข่าวลือก็ได้ว่าบางที่เนี่ยเอาขวด สองร้อยเนี่ย พอไปใช้ไปครั้งนึงใช่ไหมครับก็จะเหลือโควต้าอีกสามครั้งไปใช้กับ คนไข้อีกคนหนึ่งโดยใช้ Botulinum Toxin ที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานเอามาให้คนไข้สแกน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราเป็นเจ้าแรกที่เปิดสองร้อย unit นะครับเนาะคุณสแกนไว้คุณ capture หน้าจอเก็บไว้นะครับแล้วก็มันจะมี เลขที่นะครับก็จดไว้หน่อยหนึ่งให้มันตรงกับขวดนะครับก็เป็นการมั่นใจแน่ๆนะครับนี่คือกรณีที่ เราจะแยกข้อแรกก่อนว่าเป็นของของแท้หรือของปลอมนะครับก็แยกได้ตรงนี้เนาะ ซึ่งราคามันต่างกันเยอะมากนะครับเยอะจนแบบ อย่างที่บอกนะครับสถานพยาบาลหรือคลินิกคลินิกเองเนี่ยยังซื้อถูกเท่าราคาที่เขาขายไม่ได้เลย นะครับประเด็นที่สองนะครับที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังก็คือว่า ของแท้ทั้งคู่ <coughs> ต่างกันยังไงเนาะก็ผมเชียร์แบบนี้นะครับคือ Botulinum Toxin เนี่ย เมื่อผลิตจากโรงงานผลิตแล้วเนี่ยเวลา เก็บ risk storage นะครับรวมทั้ง transfer เนี่ยจนมาถึงสถานพยาบาลเนี่ย ขั้นตอนตรงนี้จะต้องมีขั้นตอนในการเก็บ <coughs> ความเย็นนะครับความเย็นนี่ไม่ใช่แค่แบบเอาน้ำแข็งแช่นะครับมันต้องเป็นความเย็นที่ติดลบนะครับเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีบางรายนะครับที่อาจจะ มีช่องทางในการซื้อในต่างประเทศนะครับแล้วหิ้วเข้ามานะครับในจำนวนที่มากหรือน้อยนี่เราไม่ทราบนะครับแต่ว่า หิ้วเข้ามายังไงก็ตามเนี่ยถ้ากระบวนการเก็บความเย็นเนี่ยมันไม่ได้นะครับ Botulinum Toxin ในขวดที่หิ้วมาเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพที่ตกลง นะครับไม่ได้ผลนะครับไอ้เนี่ย ผมยังสนับสนุนนะครับให้เราซื้อ สถานพยาบาลนะครับซื้อโบท็อกซ์ไม่ใช่โบท็อกซ์แต่ Botulinum Toxin กับบริษัทผู้จัดจำหน่ายโดยตรงนะครับผู้เวลาเขานำเข้าเนี่ยเขาจะนำเข้ามาเป็นล็อต ใหญ่ๆเลยนะครับเวลาเขา แช่เย็นหรือแม้กระทั่งการกระจายสินค้ามาสู่สถานพยาบาลเนี่ยนะครับมันก็อยู่ในมาตรฐานที่ทำให้ตัว Botulinum Toxin เนี่ย ยังมีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ นะครับไอแบบที่หิ้วเนี่ยก็คิดเอาเองนะครับ บาง <coughs> ที กระติกน้ำแข็งยังไม่ใส่เลยนะครับมาถึงมือเราโดโดเลยนะครับงั้นยามันก็จะเสื่อมหมด นะครับเนาะงั้นก็ไหนๆใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายนะครับจากสถานพยาบาลหลายๆที่นะครับ จากคลินิกมากมายหลายๆที่นะครับซึ่งสิ่งแรกที่เขาจะชักจูงพวกเราคือเรื่องของราคา เนาะก็หนึ่งวันนี้ฟังคลิปนี้แล้วแยกให้ออกนะครับระหว่างของแท้ ของปลอมด้วยอะไรด้วย คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ capture หน้าจอเก็บไว้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับก็ ให้มั่นใจนะครับว่าเป็น product ที่ สถานพยาบาลนั้นสั่งมาจากบริษัทนำเข้าหรือบริษัทแม่จริงๆซึ่งอันนี้มันอาจจะเช็คยากหน่อยนะครับแต่ว่าเป็นสองข้อที่ คนไข้ต้องทำจริงๆนะครับไม่งั้นเสียประโยชน์ เนาะก็ เนื่องในโอกาส คริสต์มาสด้วยนะครับก็ขอ Merry Christmas พวกเรา with social distancing นะครับก็รักษาระยะห่างนะครับล้างมือ ใส่มาสก์ นะครับ โอเคเนาะแล้วก็ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับกินอาหารให้ครบทุกหมู่นะครับเนาะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ Merry Christmas ครับ